Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game ว้าวฮ่าฮ่า พบกับกันมาอีกแล้วในตอนเย็นๆมืดๆตอนนี้นะครับ <laughs> จะมืดหรือยังก็ไม่รู้นะครับถ้ามีเวลาลงทันมันก็ยังไม่มืดแต่ถ้าลงไม่ทันมันก็จะมืดนะครับ <laughs> แค่นี้แหละมันมีแค่นี้นะ <laughs> อ่ะผมก็ยังมีแพ็กการแข่งขันเหลือค้างอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ ไม่ได้ยังไงก็ต้องเข้ามาตีนะครับเพราะว่าแบงค์เขียวนี่มันยั่วใจยั่วน้ำลายเหลือเกินนะครับส่วน Gen 2ก็คือ T-Rex Gen 2เนี่ยจริงๆแล้วผมมีเลเวล40แล้วนะครับผมจะไม่ตีก็ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ตามมานั่นก็คือเห็นไหมมี Gen 2นะครับเลเวล40แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ตามมานั่นก็คือ <laughs> มันก็แน่อยู่แล้วนั่นก็คือแบงค์เขียวนะครับ <laughs> แต่ว่ายังเหลือเวลาอีกต้องวันหนึ่งแน่ดังนั้น เล่นแบงค์เขียวก่อน <laughs> เพราะรีกมันใกล้แล้วนะครับ โอ้โห ให้กินเนื้อหมดเลย <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ก็แล้วกันก็น่าจะไหวแล้วแหละ เฮ้ย พี่เลือกอะไรเนี่ยอย่างนี้จะสู้ได้เหรอผมว่ามันต้องพอสู้ได้แหละมา <laughs> เลือกมันแบบ นี่อะไรวะเนี่ย <laughs> แต่ผมว่าสู้ได้เอามา <laughs> ไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่จะลองดูนะครับถือว่าถ้าแพ้ก็ถือว่าพี่อ่อนให้มันก็แล้วกันโอ้โหดูพลังมันสิ อ่ะไปเลย <laughs> นี่ขนาดมันแพ้ทางนะดูเลือดของมันซะก่อน <laughs> ไปดูพลังโจมตีของมันซะก่อนไม่ใช่เลือดนะผมก็จะเก็บไว้หนึ่งนะ <laughs> เฮ้ยมันมีสิทธิ์ล้มผมได้เลยเนี่ยชิบหายแล้วลืมดูไว้นะเนี่ย ล้มได้ไหม ไม่กล้า เอาสิ ป้องกันหนึ่งป้องกันสองนะครับแล้วก็ <laughs> ถึงนายจะมีเอาไม่มีสี่ละนึกว่าจะเก็บไว้ข้างหลังมีสี่นะครับมา <laughs> ทำอะไรไม่ได้หรอกซูเปอร์เรโนเทชัน <laughs> ไอ้อ้วนตึกยักษ์ยังแก ไม่สามารถจะทำอะไรฉันได้หรอก ป้องกันหนึ่งป้องกันสอง ตาหน้ามันมีสี่ สามกับ ช่างมัน <laughs> ไม่เคยกลัวเลย <laughs> มามีสี่ก็ไม่กลัวใส่ไปละ <laughs> โจมตีสองยังอยู่โอเค4 5 6แต่หน้ามันจะมี6นะครับผมก็จะ ป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสาม ป้องกันสามผมว่ามันต้องป้องกันมั้งแหละ เฮ้ยมันไม่ป้องกันเลยชิบหายแล้วผมตายแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ชิบหายจัดๆเลยโจมตี6โจมตี5ยังอยู่ <laughs> โอเค ได้ตีส่วนด้วยถือว่าโชคดีจะจัดแล้วผมจะทำอย่างนี้นะครับ <laughs> ตีเข้าให้เอ้า มันปล่อยผมตีอ่ะโอ้โหเกือบตาย <laughs> เอาสิมันมี5ครับทีนี้มันกะล้มไม่ได้แน่ๆ <laughs> มันคิดว่าเราต้องป้องกัน4โอเคตายซะ <laughs> ผมนะไม่ใช่มัน <laughs> มาออกมาด้วยความมั่นใจทีนี้แหละพวกมึงตายแน่ <laughs> โจมตี1โจมตี2โจมตีโอ้โหต้องโจมตียัน3เลยเหรอป้องกัน1นะครับเผื่อรอดนะครับมา <laughs> ตายซะ ตับเรียบร้อย <laughs> มาเลยโหตัวนี้ยังเท่ ทำไมเท่อย่างเงี้ย โอ้ยเห็นแล้วอยากได้เลยทีเดียว โจมตีก็ดูเดือด ไม่ธรรมดาจริงๆว่ะ <laughs> เอ้ยไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยโหผมเห็นผมยังอยากได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้มี300มี300ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3นะครับแล้วก็เหลือไว้2โอเค <laughs> ตายซะ ตั้มเรียบร้อย <laughs> ดังตั้ม <laughs> เอาเลยกล้าใส่ไหมล่ะ <laughs> มาวัดกันลาเด็ดกันเนี่ยแกกูว่ามันไม่กล้าโจมตีไหม เฮ้ยโจมตีสิโอ้โหมันคิดว่า มันพลังมันเยอะไงโอ้โห ตายแล้ววะให้บิดมาแพ้หมดอย่างนี้ <laughs> กระโดดกัดคอมัน โอ้โหตั้งท่าก่อนงับเข้าที่ดั้งจมูกเรียบร้อย <laughs> โอเค โมเดลไม่สวยก็ต้องตายไปซะ <laughs> โหโดยเฉพาะตัวสุดท้ายโมเดลขี้เหร่มากตายไปซะ <laughs> ชนะซะงั้นน่ะ อันนี้สิของแท้และของเดือดแล้วนะครับ กี่ยกวะเนี่ย3 <laughs> ยกก็ไม่เท่าไหร่หรอกมั้ย ผมก็จะเอาเป็น ไม่ได้แล้วทีนี้ออมมือไม่ได้แล้วนะถ้าออมมือนี่เรียกว่า ได้ไปสวรรค์ <laughs> ถ้าออมมือนี่คือได้ไปสวรรค์จริงๆเลยนะ ผมก็จะเอาเป็นตัวนี้ไป แล้วก็กินพืชนี่ก็ต้องเอา ทีเร็ก แล้วก็มันไม่มีน้ำใช่ไหมมันไม่มีน้ำแปลว่าเราไม่แพ้ทางตัวไหนนะครับ เอาทีเล็กแล้วนกนี่ก็ต้อง นกนี้แม่งต้องดุเดือดเลยนะ <laughs> พูดเลยว่านกนี่มันต้องดุเดือดเลยนะผมก็จะเอาเป็น ตัวนี้โจมตี400ไม่มั่นใจเลย <laughs> เนอะพืชผมไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่เอาตัวนี้ไปนะครับ ไปลุย คือพืชผมไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับผมก็เลยแบบว่า วันๆยัดขยาดขยาดอยู่ <laughs> ทำยังไงดีถึงจะชนะง่ายๆนะครับก็ต้องทำอย่างดูนกมันก่อน โหมันเปลี่ยนมายับผมตายเลยนะเนี่ย คิดก่อนนะครับก็โจมตีหนึ่ง <laughs> นี่ขนาดคิดแล้วนะโจมตีหนึ่งโอเค เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนมายับผมก็ตายห่าไปเลยทีเดียว <laughs> ไม่ตาย ยังอยู่นะครับ <laughs> เห็นไหมเปลี่ยนจริงๆด้วยนะครับ996ผมคิดแล้วนะครับแล้วอะไรไม่ตายนะครับ มาโจมตีหนึ่ง ต่ำผมยังอยู่นะครับ <laughs> แล้วก็ป้องกันสองเอาแซ่ <laughs> เป็นไปตามแผนแล้วเป๊ะ แผนอะไรก็ไม่รู้คิดตอนไหนไม่รู้เอาชิบหายแล้วทีนี้ผมตายแน่นะครับ ผมจะเก็บไว้ให้ ทีเล็กหมดเลย <laughs> เอาสิเอามันป้องกันสองว่าโอ้โหโลเงี้ยป้องกันก็ดีอะ ตายแล้วเอ้า เฮ้ย โชคดีจัดจัด เปลี่ยนตัวดีฝ่า <laughs> ถ้าโชคดีอย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนตัวดีฝ่านะครับ แล้วก็ โจมตีหนึ่งโจมตีสอง โจมตีสามแล้วเก็บไว้สาม เอาเข้าซะงั้นน่ะต่ำ เดี๋ยว1,300 <laughs> เหลือตัวละ1,200 1,300ก็บอกพวกมึง <laughs> มันมีห้านะมันใส่ผมห้าแน่ๆนะครับเตรียมตัวตาย เอาเปลี่ยนตัว เหลือสี่นะครับ ไม่โจมตีว่ะ แจ๋วแจมเปลี่ยนตัว <laughs> เอาซิ1 2 3ไม่ต้องคิดมากปลาฉลามขึ้นบกแล้วก็โอ้ยป้องกันสามรู้มากจัดจัดโอเค โอ้มันเหลือห้าแล้วอะทีนี้ มันโจมตีแน่ๆนะผมคิดไว้โจมตีห้าผมไปแล้วนะครับ แต่มันก็ไม่เหลือสแต็กแล้ว <laughs> ทีนี้แหละปราบได้สบายๆ2ตัว <laughs> มี7นะครับโจมตีหนึ่ง โจมตีสอง แล้วก็ป้องกันหนึ่ง600ก็ป้องกันยันสองนะโอเคแล้วก็เก็บไว้สาม <laughs> ชนะชัวร์ไม่นะตายไปหนึ่งไอ้ยักษ์อ้วน <laughs> มาโอ้โหสเตโกเซราท็อปนะครับ <laughs> น่ากลัวจะจัดอ้าวเปลี่ยนตัวนะครับเหลือสามจำไว้ เหลือสามล้มผมไม่ได้แล้วนะครับอ้าว <laughs> ยังไงก็ต้องเก็บกินเนื้อไว้นะครับชึบ ทำไมต้องเก็บกินเนื้อไว้นะครับเพราะเลือดเหลือเยอะไง1 2 3แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ ตายซะเรียบร้อยว้าวชนะแล้วไม่นะ <laughs> พาเจปาราซอรัสก็ไปแล้วนะครับ มาเหลือแกคนเดียวแล้วสินะสเตโกเซราท็อป อุ้ยโจมตีสี่เลยจิบหายแล้ว ตั้มผมตายเหลือทีเล็กนะครับซึ่งเลือดเต็ม <laughs> แล้วก็ stack เกือบเต็ม ล้มไม่ได้ก็ไม่รู้ยังไงแล้วตายซะอย่าอยู่เลย ตายซะเถอะงำมีเกาะมีโล่ ก็ขาดไม่อยู่เรียบร้อยวู้ฮู้ชนะแล้ววู้ฮู้ ว้า เราไม่ได้บิดแต่ก็ชนะได้นะ <laughs> เอาสองตัวเอง <laughs> แต่ว่าก็เดือดจัดๆเลยนะ2ถึงจะ2ตัวเองนะครับ โอ้โหตัวสุดท้ายนี่ 2,700 เลยนะ <laughs> เดี๋ยว ให้ผมคิดอะไรก่อน <laughs> เอ้ยล้มมันยากเหมือนกันนะเพราะว่าของมันมาประสานธาตุนะอันนี้เขาเรียกประสานธาตุนะครับก็คือธาตุตรงข้ามนะครับมัน2ตัวก็จริงนะครับแต่ว่ามันเกื้อหนุนกันได้นะครับก็คือสมมุติว่ากินเนื้อมันแพ้น้ำมันมีนกไว้ปามนะครับ แบบนกมันแพ้พืชแต่ว่ามันก็มีเนื้อไว้ปามนะครับ นี่มัน2ธาตุประสานที่ลงตัวจัดๆเลยนะครับผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน เฮ้ยไม่ไหวว่ะ เปลี่ยนตัวมาตั้มเราก็ยังตาย <laughs> มันเปลี่ยนตัวมาตั้มเราก็ยังตายไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเลือดน้อยเกินไปนะครับ ต้องใช้น้ำที่เลือดเยอะกว่านี้800มันต้องมีเป็นพันนะครับ อย่างน้อยๆต้องมีสัก 1,200 โอเค สัก 1,200 นะครับแล้วก็ตัวนี้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็เอากินพืชนี่มันต้อง สายโหดดูดันต้องตัวนี้เลยนะครับ คงจะพอไหวแล้วแหละคงจะพอฟัดพอเวียงลุย <laughs> แต่กินพืชเราห้ามตายนะครับถ้าเราตายนี่ประเด็นแพ้เลยนะครับ ผมก็จะ ทำยังไงดีถ้าเปลี่ยนตัวมาตั้มเราตายเลยนะเดี๋ยวก่อน ป้องกันหนึ่งไว้ก่อน <laughs> ยังไงก็ต้องป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะครับ นี่ขนาดเลือดมันลดไปครึ่งหนึ่งนะครับไม่ใช่เลือดพลังโจมตีมันลดไปครึ่งหนึ่งยังเหลือ510เลยนะครับมา โอ้ย 1,300 เลยเหรอ ชิบหาย ผมคิดว่ามันจะ เยอะเกินไปนะเนี่ยผม ชิบหายแล้ว ตะกี้มันโจมตีผมใช่ไหมป้องกันป้องกันป้องกันยังอยู่นะครับยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ <laughs> เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ อ้าวมันเหลือ stack ไว้ stack หนึ่งนะครับ มันกะว่าจะล้มผมทั้งอย่างนั้นนะครับ ชิบหายแล้วลด400จะพอถึง 2,700 หรือวะเนี่ย <laughs> เอ้ย400แต่มันเพิ่มอีกของเราน่าจะมีสัก500ฝ่าโจมตี4นะผมไปแล้วนะครับ ตามเรียบร้อย <laughs> เรามี stack แค่7นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนตัวอีกก็เหลือ6เรายังมี600ฝ่าถ้าอย่างเงี้ยได้แน่1 2 3โอเคเราเก็บไว้เพื่อนหมดเลยตายซะ <laughs> ยันหน้ามัน ไม่นะเกลียดขี้หน้าจะจัด <laughs> ตายซะสไปโนแรปเตอร์นี่มันโหดจะจัดเลยนะเนี่ยโอ้เลเวล39นะครับแต่สีสวยจัดจัด ตบเราโอ้โหพลังโจมตีต้อง 1,500 โอเค ลดลงไปครึ่งหนึ่ง <laughs> กัดมันลูกพ่อมัตโตดอนซอรัสยาวให้ ใช้ท่าไม่ตายกับมันเลยลูกท่าธรรมดาล้มมันไม่ได้โอเค เรียบร้อย จิ้งจกน้ำผมก็ชนะแล้ว วันนี้ได้แต่แบงค์ <laughs> โอ้โหวันนี้ได้แต่แบงค์จริงๆ <laughs> แต่ผมก็ใช้แบบรัวๆไปเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ใช้นะครับ โอเค <laughs> ชนะแล้วดีใจจัดๆเลย <laughs> แต่ก็เสียไดโนเสาร์ตัวสำคัญไปนะครับ ก็เลยยังไม่พอที่จะตีแพ็คนี้นะครับนี่ไงเห็นไหม ก็ถึงบอกว่าเลยก็เลยต้องเบรกไว้ก่อนนะครับไม่พอที่จะตีแพ็คนี้นะเพราะว่าโอ้โหกำลังน้ำของผมนี่ เบอร์เจิด <laughs> อ่ะพอก่อนดีฟ้า บั๊กอีกแล้ว เกลียดเลย <laughs> ทำไมมันบั๊กตลอดเลยไม่เข้าใจเลยตรงตึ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 งเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้มันหายบั๊กดูดิมันจะหายบั๊กไหม อันนี้โอเคอันนี้ก็ยังบั๊กอยู่นะแล้วก็ อันนี้บั๊กไหมอันนี้ไม่บั๊กแล้วนะหมดแล้ว ชิบหายอันนี้ไม่เต็มสักทีมันก็เลยยังบั๊กอยู่งั้น <laughs> อ่ะยังไงก็ใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับได้ตีแพ็คแบงค์เขียวกันหรือเปล่านะครับเตรียมตัวที่จะสู้ลีกนะครับวันนี้วันอะไรอ่ะวันพุธใช่ไหมเห็นเขาว่าลีกจะมาพรุ่งนี้นะครับ วันพฤหัสตอน 2 ทุ่มนะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับก็นกแน่ๆแหละผมเห็นภาพแล้วนะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่ามันคือตัวอะไรกันแน่นะหัวมันจะมีเหมือนพัดอ่ะผมเดาว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ชื่ออะไรไม่รู้อะอะไรอะทูแพนด้า <laughs> แพนด้าอีกแล้วเหรอ <laughs> ฮะนี่เราตีชิงแพนด้าอีกแล้ว <laughs> ทูแพนอะไรอะทูแพนด้าอะไรสักอย่างอะ ซิลัดอะไรสัก <laughs> ใครอ่านออกก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยละกันแต่ผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้หัวพัดนะครับ แต่ว่า บางคนก็บอกก็เป็นตัวนี้บางคนก็บอกไม่ใช่นะครับอาจจะเป็นตัวไฮบริดตัวใหม่นะหรือไม่แน่ก็อาจจะเป็นไดโนเสาร์ที่เข้ามาใหม่นะครับซึ่งผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะว่าก็เห็นแค่เงาอย่างเดียวนะครับ ก็เลยไม่มั่นใจเท่าไหร่นะแต่ว่าก็แตกความเห็นหลายกระแสแต่ว่าพรุ่งนี้ แน่นอนเราจะรู้แล้วมันคือตัวอะไรนะครับเผื่อไม่แน่อาจจะเด้งขึ้นมาคืนนี้แล้วก็ได้นะครับตอน 2 ทุ่มนะครับ นะอาจจะเด้งขึ้นมาในคืนนี้นะครับเดี๋ยวมันเด้งขึ้นมายังเดี๋ยวดูก่อน <laughs> เดี๋ยวกูพลาดพูดไปแล้วพูดว่าจะเด้งแต่ว่ามันเด้งก่อนเงี้ย <laughs> อ่ะพอดีว่านะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงขอลาไปก่อน See you again ทุกคนเฟดดายังเล่นอยู่ <laughs>